ครับ SK Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับท่อยางหม้อน้ำ วีออส เจ หนึ่ง นะครับ ครับผม
ก็ เห็นรหัสครับ น่าจะเป็นของแท้นะฮะ ก็อันนี้ผมก็ได้ แกะนะฮะอันนี้ ท่อด้านบนนะครับ เพราะว่า ตัวล่างยังใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่ได้รั่วซึมนะครับ ส่วน ตัวบนนะครับก็ มีอาการรั่วซึมที่ปลายๆนะฮะ เพราะว่ามันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สภาพของใหม่นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แกะมาแล้วนะฮะ อ่ะเรามาดูท่อนะครับเนี่ยลักษณะยาง ก็ว่ามันจะมี ฟิล์มหรือว่ามันก็ว่าเป็น ยางใหม่นะครับ มี อ่าเขาเรียกว่า เหนือมัน หดได้ อยู่นะครับถ้าว่าของเก่านั้น ครับมันจะเสื่อมสภาพไปนะครับอันนี้ก็ เหมือนกับว่า ยางใหม่ๆนะครับ อันนี้ตัวบนนะครับตัวบน นะครับตัวบน เรามาดู สักครู่นะฮะ แกะถุงอยู่นะครับ มันยังไม่ได้ เวลาใส่นะครับก็ให้สังเกตให้ดีนะฮะเครื่องหมายที่ อ่าที่ กำกับเอาไว้นะครับตัวบนนะฮะ นะครับ ในท่อด้านหน้านะครับ ส่วนท่อปลายนี้นะครับ เข้าตัวเครื่องนะฮะฝาสูบเนาะ อันนี้ก็หม้อน้ำนะครับก็ เดี๋ยวรีวิวการใส่นะฮะเดี๋ยว เคยทำอีกคลิปหนึ่งนะครับก็วันนี้ ก็รีวิวท่อน้ำ หม้อน้ำของเอาเจนหนึ่งด้านบนนะครับตัวบนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ